สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผม Snowball และหนังเก่าที่ผมจะมาสปอยในวันนี้เนี่ยก็มีชื่อเรื่องว่า Red Riding Hood หากคุณผู้ชมนั้นอยากรู้ว่าเรื่องราวของมันเนี่ยเป็นยังไง ก็สามารถฟังผมสปอยได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ เริ่มเรื่องมาเนี่ยนะครับวาเลรี่หรือว่านางเอกนั้น เธอเนี่ยก็คบหากับปีเตอร์เป็นแฟนกันตั้งแต่เด็กเลยครับ ทั้งคู่เนี่ยก็รักกันมากๆ แต่พอพวกเขาโตมานั้นด้วยความที่ว่าปีเตอร์หรือว่าพระเอกเนี่ยมีฐานะค่อนข้างยากจนนะแม่ของนางเอกก็เลยไม่อยากให้พวกเขาทั้งคู่คบกันต่อครับ หลังจากนั้นแม่ของนางเอกก็เลยจับให้นางเอกไปแต่งงานกับเฮนรี่ลูกชายเศรษฐีภายในหมู่บ้าน ซึ่งนางเอกก็ไม่เต็มใจสุดๆเลยครับพระเอกก็เลยชวนนางเอกหนีออกจากหมู่บ้านเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน ซึ่งนางเอกเธอก็ตอบตกลงทันทีครับเพียงแต่ว่าก่อนที่พวกเขานั้นจะหนีออกจากหมู่บ้านเนี่ยมันก็มีเสียงสัญญาณแตรดังออกมาจากในหมู่บ้านครับซึ่งไอ้สัญญาณนี้เนี่ยมันก็เป็นสัญญาณที่เตือนว่าพวกมนุษย์หมาป่านั้นมันได้ออกล่าคนในหมู่บ้านแล้ว ซึ่งผู้เคราะห์ร้ายเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะ แต่มันเป็นลูซี่พี่สาวของนางเอกนั่นแหละครับมาตายก่อนวันที่เธอนั้นจะถูกบังคับแต่งงานเลยนางเอกเนี่ยมันก็เศร้ามากๆนะแบบโอ้โหโดนบังคับแต่งงานแถมตอนนี้พี่สาวเธอก็มาตายอีกแม่เนี่ยก็เลยพยายามปลอบใจนะครับแต่งแต่งไปเถอะลูกแม่ก็โดนบังคับเช่นกันแม่ก็มีคนรักมาก่อนแล้วก็โดนบังคับให้แต่งงานเหมือนกันแม่ยังรักพ่อหนูได้เลย ซึ่งในทางเฮนรี่ที่จะต้องมาแต่งงานกับนางเอกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขานั้นก็จะหลงรักนางเอกมากๆเช่นกันครับแต่ว่าเขาเองเนี่ยก็รู้นะว่านางเอกนั้นไม่ได้อยากมาแต่งงานกับเขาเขาก็เลยไม่ได้กวนใจอะไรนางเอกมากครับส่วนทางด้านพระเอกเนี่ยก็พยายามจะมาเยี่ยมศพลูซี่พี่ของนางเอกนะแต่ว่าก็โดนแม่ขับไล่ออกมา ถ้าแกอยากให้ชีวิตของวาเลรี่ดีขึ้นน่ะแกก็อย่ามายุ่งกับเธออีกแกอย่ามาให้เธอเห็นอย่าคบกันเป็นแฟนอีกอย่ามาล้างชีวิตของเธอให้ตกต่ำเป็นคนตัดไม้อย่างแกไปซะเหอะฉันขอ ซึ่งพระเอกเขาก็เสียใจมากๆครับแล้วตอนนี้เนี่ยนางเอกก็เพิ่งมารู้นะว่าไอพี่สาวลูซี่ของเธอที่เสียชีวิตเนี่ยจริง ๆ แล้วเธอนั้นแอบชอบเฮนรี่คนที่เธอถูกแม่บังคับให้แต่งงานด้วย ซึ่งทุกคนเนี่ยมันก็ไม่รู้นะว่าแบบลูซี่เนี่ยเสียใจมากๆก็เลยฆ่าตัวตายโดยการให้หมาป่ากินหรือเปล่า ส่วนพวกคนในหมู่บ้านเองตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับพวกเขาเนี่ยก็คิดจะแก้แค้นที่พวกมนุษย์หมาป่านั้นมาทำร้ายคนในหมู่บ้าน ก็เลยจะวางแผนกันรวมตัวออกไปล่าพวกมัน นักบวชออกัสก็ติดต่อไปหาบาทหลวงโซโลมอนด่วนเลยครับจากคริสตจักรให้มาช่วยปราบเพราะว่าไอ้บาทหลวงโซโลมอนเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างขึ้นชื่อเสียงนะเรื่องการปราบแม่มดแล้วก็มนุษย์หมาป่า หรือว่าพวกการปราบพวกศาสตร์มืดต่างๆเนี่ยนะครับบาทหลวงโซโลมอนเนี่ยเก่งมากๆ เพียงแต่ว่าตอนนี้นั้นความอดทนของชาวบ้านเนี่ยมันก็ถึงขีดสุดแล้วครับพวกเขาเนี่ยก็ออกไปล่ามนุษย์หมาป่าด้วยตัวเองกันเลยนะ โดยที่ไม่รอนักบวชที่ไหนทั้งสิ้น ผู้ชายในหมู่บ้านเนี่ยก็คือไปกันหมดทุกคนเลยรวมถึงตัวพระเอกด้วย ซึ่งนางเอกเธอก็เป็นห่วงนะว่าแบบตอนนี้เนี่ยเพิ่งเสียพี่สาวไป และพระเอกจะโดนมนุษย์หมาป่าฆ่าอีกหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าพระเอกเนี่ยมันก็ยังน้อยใจแม่ของนางเอกอยู่นะฉันคิดว่าเธอไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกฉันว่าเราต้องเลิกกันแล้วแหละเธอไปแต่งงานกับเฮนรี่เถอะชีวิตเธอจะได้ดีขึ้น หลังจากนั้นเขาก็ไปตามล่ามนุษย์หมาป่ากับพวกชาวบ้านครับ ซึ่งพ่อของนางเอกก็ไปด้วย ส่วนตัวนางเอกที่อยู่ที่หมู่บ้านเธอก็แบบน้อยใจ มากๆนะก็เลยไปปรึกษากับย่าครับซึ่งย่าเนี่ยก็ค่อนข้างท่าทางน่ากลัวเหมือนกันนะแต่ว่าเธอเองเนี่ยก็ปลอบใจนางเอกแล้วก็มอบฮูดแดงให้เป็นของขวัญวันแต่งงานให้กับนางเอกด้วยซึ่งพระเอกก็คือไปตามล่ามนุษย์หมาป่ากับคนในหมู่บ้านใช่ไหมคนในหมู่บ้านเนี่ยก็แยกทีมกันค้นหาครับให้พระเอกไปอยู่ทีมเดียวกับเฮนรี่แล้วพอทีมของพระเอกกับเฮนรี่นั้นไปเจอทางแยกเข้าเนี่ยเฮนรี่มันก็บอกนะว่าแบบเฮ้ยอย่าแยกกันเลยนะอยู่ด้วยกันนี่แหละปลอดภัยแล้วแต่ว่าพระเอกนั้นก็ไม่สนครับยังไงเนี่ยเขาก็จะแยกออกไปค้นหามนุษย์หมาป่ากันให้ได้ซึ่งหลังจากที่แยกกันไปไม่นานเนี่ยไอทีมของเฮนรี่นั้นก็ถูกมนุษย์หมาป่าทำร้ายเข้าจนเอเดรียนพ่อของเขานั้นเสียชีวิตคาที่ครับผมชาวบ้านเนี่ยพอได้ยินเสียงเนี่ยก็คือมาช่วยไม่ทันแล้วนะแล้วก็เจอหมาป่าตัวหนึ่งตรงนั้นก็เลยฆ่าหมาป่าตัวนั้นจนเสียชีวิตครับซึ่งพอพวกเขากลับมาเนี่ยพวกเขาก็ฉลองกันใหญ่เลยครับที่สามารถฆ่ามนุษย์หมาป่าได้สำเร็จแต่ว่าแม่ของนางเอกก็เสียใจมากๆนะที่พ่อของเฮนรี่นั้นเสียชีวิตครับผมมันก็เลยทำให้นางเอกได้รู้นะว่าไอ้จริง ๆ แล้วเนี่ยที่แม่เคยบอกมาว่าถูกบังคับให้แต่งงานเพราะว่ามีคนรักมาก่อนไอ้คนรักคนเก่าของแม่นั้นก็คือพ่อของเฮนรี่นั่นแหละครับและพี่สาวของนางเอกที่เสียชีวิตไปเนี่ยก็เป็นลูกของแม่กับพ่อของเฮนรี่นั่นแหละซึ่งพ่อของนางเอกก็ยังไม่รู้เรื่องนี้นะหลังจากนั้นบาทหลวงโซโลมอนก็เดินทางมาถึงที่หมู่บ้านครับชาวบ้านเนี่ยก็บอกกันนะแบบบาทหลวงท่านไม่ต้องมาแล้วแหละท่านกลับไปเหอะพวกเราอะปราบมนุษย์หมาป่าได้แล้วแต่ว่าบาทหลวงเขาก็บอกครับว่าไอ้ที่แกฆ่าเนี่ยมันไม่ใช่มนุษย์หมาป่าหรอกเว้ยมันแค่หมาป่าทั่วๆไปฉันเองก็เคยเป็นแบบแกนั่นแหละเข้าใจแบบนั้นเพื่อนฉันที่ตายเนี่ยก็โดนฉีกร่างเละเทะเลยฉันน่ะจำได้ว่าฉันกับเพื่อนๆน่ะกระหน่ำจามขวานไปที่ร่างของมันเต็มสูบเลยแล้วก็ตัดเท้าหน้ามันเก็บไปโชว์เมียที่บ้านด้วยแบบเฮ้ยเนี่ยเมียจ๋าฉันฆ่ามนุษย์หมาป่าได้แต่สิ่งที่ฉันกลับไปเจอที่บ้านเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเมียของฉันนั้นกลายเป็นศพไปแล้วและมือของเธอก็ขาดด้วยและทันทีที่ฉันเปิดถุงดูถุงที่ฉันเก็บเท้าหน้าของมนุษย์หมาป่าไว้ฉันก็พบว่าเท้าหน้านั้นเนี่ยมันกลายเป็นมือของเมียฉันนั่นแหละนั่นก็หมายความว่าพวกมันเนี่ยเวลาที่ตายมันจะคืนร่างมนุษย์ไอตัวที่แกฆ่าเนี่ยมันตัวปลอมเป็นแค่หมาป่าทั่วๆไปและในรอบ13 ปีจันทร์สีแดงมาบรรจบช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่มนุษย์หมาป่าเกิดใหม่ทันทีที่มันไปกัดใครคนคนนั้นก็จะกลายเป็นพวกมันมนุษย์หมาป่าเนี่ยยังไงมันก็คือมนุษย์มันก็อยู่ปะปนไปกับพวกท่านนั่นแหละหนึ่งในพวกท่านน่ะก็คือพวกมันแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยพวกเขาก็ไม่เชื่อครับคิดว่าบาทหลวงเนี่ยแบบเฮ้ยเสียฟอร์มหรือเปล่าชาวบ้านธรรมดาก็ฆ่าได้ไม่เห็นต้องพึ่งบาทหลวงชื่อดังอะไรเลยพวกเขาเนี่ยก็เลยจัดฉลองปาร์ตี้กันปกติครับไม่สนใจสิ่งที่บาทหลวงเตือนและช่วงที่ฉลองกันเนี่ยก็คือแบบเฮนรี่เนี่ยมันก็จะมาเอาเรื่องพระเอกนะเฮ้ยพ่อกูตายก็เป็นเพราะมึงนั่นแหละตอนที่มนุษย์หมาป่ามาแดกพ่อกูเนี่ยมึงแยกไปที่ไหนมึงไปอยู่ไหนทั้งคู่เนี่ยก็คือเกือบจะชกต่อยกันเลยนะแต่ว่าก็ยังดีครับที่นางเอกเนี่ยเธอกับชาวบ้านก็มาห้ามพวกเขาเอาไว้ได้ทันพระเอกก็ยังงอนนางเอกอยู่นะยังไม่อยากคุยกับนางเอกซึ่งนางเอกก็เลยตามง้อพระเอกครับที่แม่ของเธอเนี่ยไปด่าไปไล่เขาแล้วเธอก็บอกกับพระเอกนะว่าไม่ว่าจะมีคนรวยมาจีบขนาดไหนหรือไม่ว่าเธอจะจนหรืออะไรก็ตามเนี่ยยังไงฉันก็จะรักเธอคนเดียวนะไม่ว่าเธอจะพาฉันหนีไปไหนฉันก็จะไปกับเธอทุกที่พอพระเอกฟังแบบนั้นเนี่ยเขาก็เลยคืนดีกับนางเอกครับทั้งคู่เนี่ยก็คืนดีกันและก็กำลังจะกินตับกันด้วยแต่ว่าเฮนรี่กับชาวบ้านเนี่ยก็มาเรียกก่อนนะแบบขอแรงให้พระเอกไปช่วยงานอะไรหน่อยซึ่งนางเอกเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้กินตับกับพระเอกนะครับแต่เธอเนี่ยก็อารมณ์ดีขึ้นแล้วครับเธอเนี่ยดีใจ มากๆที่พระเอกนั้นไม่โกรธเธอแต่หลังจากนั้นไม่นานมนุษย์หมาป่าตัวจริงเนี่ยก็ออกล่าครับซึ่งมันก็ได้ทำร้ายคนในหมู่บ้านด้วยนะรวมถึงแม่ของนางเอกด้วยทหารของบาทหลวงโซโลมอนก็พยายามรีบออกมาต่อสู้กับมันครับแต่ก็ไม่มีใครสามารถต่อกรกับมันได้ทีมของบาทหลวงเนี่ยคือลุมกระหน่ำใส่มันอย่างหนักเลยก่อนที่มนุษย์หมาป่าตัวนั้นจะสามารถหนีไปได้ครับซึ่งนางเอกเธอก็กลัวมากๆนะแถมพระเอกตอนนี้ก็หายไปไหนก็ไม่รู้ซึ่งไอ้มนุษย์หมาป่าเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หนีไปไหนหรอกครับแต่มันนั้นกลับหนีมาที่บ้านของนางเอกนั่นแหละแล้วมันก็พูดกับนางเอกด้วยนะว่าวาลารี่เธอเนี่ยต้องไปอยู่กับฉันเธอต้องหนีออกจากหมู่บ้านนี้ไปอยู่กับฉันไม่งั้นฉันจะฆ่าทุกคนในหมู่บ้านฉันเนี่ยให้เวลาเธอตัดสินใจก่อนสิ้นสุดวันจันทร์สีเลือดซึ่งนางเอกเธอก็แบบงงนะว่าเฮ้ยทำไมมนุษย์หมาป่าตัวนี้เนี่ยมันรู้ชื่อของเธอล็อกแซนเพื่อนของนางเอกเนี่ยก็เลยงงเช่นกันครับว่าทำไมนางเอกนั้นสามารถพูดกับไอ้มนุษย์หมาป่าตัวนี้ได้คือไอ้เพื่อนของนางเอกเนี่ยมันฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะแต่ว่านางเอกเธอก็ไม่รู้เช่นกันครับว่าทำไมเธอถึงฟังออกแต่ว่าเธอก็ขอให้ล็อกแซนเนี่ยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับนะไม่อยากให้ไปบอกใครเพราะกลัวว่าไอ้บาทหลวงโซโลมอนเนี่ยจะหาว่าเธอเป็นแม่มดแล้วไอ้บาทหลวงโซโลมอนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะซาดิสโหดพอสมควรนะขณะที่ว่าน้องชายหัวหน้าทหารของเขาเนี่ยที่โดนมนุษย์หมาป่ากัดมานะแต่ว่าสามารถรอดชีวิตออกมาได้เขาเนี่ยก็ฆ่าน้องชายของหัวหน้าทหารคนนั้นทิ้งเลยครับเพราะว่าทุกคนที่โดนกัดในวันจันทร์สีเลือดพวกเขาทุกคนก็จะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าแล้วเขาเนี่ยก็บอกกับคนในหมู่บ้านนะว่าพวกเจ้าทุกคนเนี่ยต้องช่วยฉันดูนะว่าใครในหมู่บ้านเนี่ยมันมีพฤติกรรมอะไรแปลกๆไหมไม่ว่าจะเป็นแม่มดหรือว่าเป็นมนต์ดำอะไรก็ตามเนี่ยให้มาบอกฉันฉันจะฆ่ามันให้เรียบเลยซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็มาชวนนางเอกหนีออกไปจากหมู่บ้านอีกรอบครับนางเอกก็เริ่มสงสัยแล้วนะว่าแบบเฮ้ยพระเอกหรือเปล่าวะที่เป็นมนุษย์หมาป่าซะเองนั่นแหละแต่ว่าไอ้สายตาของพระเอกไม่ได้คล้ายกับไอ้สายตาของมนุษย์หมาป่าที่เธอเจอเมื่อคืนมากนะเธอก็เลยยังไม่ได้คิดอะไรครับแต่ว่าทันทีที่เธอกลับไปเยี่ยมแม่ที่โดนมนุษย์หมาป่าทำร้ายเมื่อคืนเนี่ยก็คือแม่เนี่ยโดนทำร้ายแค่ข่วนเท่านั้นนะครับไม่ได้โดนกัดสายตาของคนที่เหมือนกับมนุษย์หมาป่าที่เธอเจอเมื่อคืนเนี่ยมันกลับกลายเป็นสายตาของย่าเธอเองนั่นแหละครับแต่ว่าเธอเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อนะว่าย่าของเธอนั้นเป็นมนุษย์หมาป่าเพราะว่าตัวย่าของเธอเองก็เป็นคนที่เธอไว้ใจที่สุดครับและในวัยเด็กย่าก็มักจะเตือนเสมอว่าให้ระวังมนุษย์หมาป่าเอาไว้หลังจากนั้นเฮนรี่เนี่ยก็เผยกับนางเอกนะว่าเขาเนี่ยเห็นนะว่าวันนั้นน่ะนางเอกทำอะไรกับพระเอกแต่ว่าเขาเข้าใจว่านางเอกกับพระเอกเนี่ยรักกันถ้านางเอกไม่อยากจะแต่งงานกับเขาจริงๆเนี่ยยกเลิกงานแต่งก็ได้นะนางเอกก็เลยดีใจมากๆครับหลังจากนั้นไม่นานพวกของทหารบาทหลวงโซโลมอนก็จับตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้วว่าเป็นพ่อมดหรือเปล่าแต่เอาจริงๆแล้วไอ้เด็กคนนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่พ่อมดหรือว่ามีพฤติกรรมแปลกๆอะไรที่ไหนแล้วครับแต่ว่าเขานั้นเป็นเด็กออทิสติกแต่บาทหลวงเนี่ยมันก็ไม่สนใจนะแบบพูดมาไอ้หมาป่าตัวนั้นมันชื่ออะไรถ้ามึงไม่พูดกูจะใช้ไฟลนจะลมควันจนกว่ามึงจะพูดไอเด็กออทิสติกคนนั้นเนี่ยมันก็ไม่รู้เรื่องครับซึ่งไอเด็กออทิสติกคนนี้เนี่ยเขาก็เป็นน้องชายของล็อกแซนเพื่อนของนางเอกนั่นแหละแล้วเธอเนี่ยก็ทนไม่ได้นะที่น้องชายของเธอนั้นมาโดนทรมานแบบนี้ทั้งๆที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเธอก็เลยต้องจำใจหักหลังนางเอกครับเพื่อต่อรองให้ปล่อยน้องชายของเธอออกมาวาเลรี่ต่างหากที่เป็นแม่มดน้องชายของฉันน่ะไม่ใช่พ่อมดอะไรทั้งสิ้นวาเลรี่เนี่ยเธอสามารถพูดกับหมาป่าได้ ซึ่งนางเอกเนี่ยเธอก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรครับเธอก็บอกไปตรงๆเลยนะว่าเออฉันนี่แหละฉันฟังหมาป่ารู้เรื่องมันพูดกับฉันมันบอกฉันว่าขอให้ฉันเนี่ยหนีไปอยู่ด้วยกับมันแล้วมันจะไว้ชีวิตทุกคนในหมู่บ้านจะไม่ฆ่าใครไอ้บาทหลวงนี่ก็แบบมนุษย์หมาป่าเนี่ยมันมีพฤติกรรมเหมือนใครไหมในหมู่บ้านมีใครเคยขอเธอแบบนี้บ้างไหมเอางี้ดีกว่ามันต้องการตัวเธอแค่คนเดียวใช่ไหมถ้าอย่างนั้นก็เอาตัวเธอไปให้มันเรื่องมันจะได้จบๆไปเลยดีกว่าซึ่งทางเฮนรี่เนี่ยเขาก็แบบคัดค้านครับไม่เห็นด้วยไม่อยากให้นางเอกถูกส่งไปให้อยู่กับมนุษย์หมาป่าตัวนั้นแต่ว่าตัวบาทหลวงเองเนี่ยก็ไม่ฟังครับผมและก็ไม่มีใครที่แบบคัดค้านช่วยเลยนะแม้กระทั่งตัวของพระเอกเองก็ไม่ได้คัดค้านช่วยครับแต่ว่าพระเอกเนี่ยมันก็อ้างกับเฮนรี่นะว่าฉันเนี่ยวางแผนจะช่วยเธอตั้งแต่แรกแล้วเฮนรี่เนี่ยพอฟังแบบนั้นเขาก็เลยอาสาจะช่วยพระเอกอีกแรงครับแต่ว่าพระเอกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะเต็มใจเท่าไหร่นะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอเฮนรี่มาตื้อเรื่อยๆเขาก็เลยยอมให้เฮนรี่เนี่ยช่วยด้วยครับซึ่งในทางพระเอกก็ไปขอให้พ่อของนางเอกช่วยด้วยอีกแรงทางย่าของนางเอกเองก็ไปเยี่ยมนางเอกครับที่ถูกบาทหลวงนั้นขังเอาไว้แล้วเธอเนี่ยก็บอกกับนางเอกนะว่าพี่สาวของเธอเนี่ยไม่ได้ฆ่าตัวตายโดยการให้มนุษย์หมาป่าฆ่าหรอกเชื่อฉันสิฉันพอจะรู้แล้วแหละว่าใครเป็นมนุษย์หมาป่าที่แท้จริงแล้วหลังจากนั้นย่าก็เดินทางไปขอบคุณเฮนรี่ครับที่ออกตัวช่วยคัดค้านให้นางเอกไม่ต้องไปอยู่กับมนุษย์หมาป่าแต่ว่าดูเหมือนว่าเธอเองก็จะสงสัยนะว่าวันที่ลูซี่พี่สาวของนางเอกนั้นตายเธอเนี่ยได้รับจดหมายจากเฮนรี่ด้วยแต่ว่าเฮนรี่เนี่ยเขาก็ยืนยันนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนนัดเจอกับพี่สาวของนางเอกแต่ไม่ว่าเฮนรี่จะพูดยังไงย่าเนี่ยก็สงสัยครับว่าหรือว่าเฮนรี่นั้นเป็นมนุษย์หมาป่าที่แอบอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละซึ่งทันใดนั้นเนี่ยเฮนรี่เองเขาก็ได้กลิ่นแปลกๆจากย่าเช่นกันครับซึ่งมันก็เป็นกลิ่นที่เหมือนกับวันที่เขาเข้าไปที่ถ้ำของมนุษย์หมาป่าเลยนะย่านี่ก็คือไม่ยอมนะเฮ้ยแกมาพูดแบบนี้ได้ไงแกมากล่าวหาฉันแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยฉันไม่ยอมแต่ย่านี่คือออกไปแบบท่าทางแบบลุกลี้ลุกลนเลยครับต่อมาบาทหลวงโซโลมอนนั้นก็จับนางเอกไปมอบให้กับมนุษย์หมาป่าทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยก็แบบมาบอกลานางเอกครับเพื่อนของเธอเนี่ยก็มาขอโทษนางเอกนะว่าแบบล็อกแซนเนี่ยเขาฝากมาขอโทษนะที่ต้องเปิดเผยความจริงอ่ะแต่ว่าเธอก็จำเป็นต้องช่วยน้องชายของเธอซึ่งนางเอกเธอก็เข้าใจเพื่อนครับและก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรแต่ว่าตอนนี้เองนางเอกเนี่ยก็เริ่มสงสัยแล้วนะว่าแบบเฮ้ยใครในหมู่บ้านกันแน่วะที่มันเป็นมนุษย์หมาป่าแล้วไอ้พวกบาทหลวงโซโลมอนเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดแค่แบบจะเอานางเอกไปมอบให้กับพวกมนุษย์หมาป่าอย่างเดียวนะแต่ว่าพวกเขานั้นก็วางแผนที่จะจับมนุษย์หมาป่าตัวนี้ด้วยครับแต่ก่อนที่บาทหลวงนั้นจะทำการมอบตัวนางเอกให้กับมนุษย์หมาป่าเนี่ยพวกพระเอกกับเฮนรี่ก็มาช่วยนางเอกได้ทันครับผมบาทหลวงนี่ก็แบบเฮ้ยมันจะมาช่วยแม่มดยิงมันก่อนเลยยิงมันเร็วแต่ว่านางเอกกับเฮนรี่นั้นก็สามารถหนีออกมาได้ซึ่งพระเอกเนี่ยมันก็ไม่ได้มาจุดนัดพบตามที่นัดเอาไว้กับเฮนรี่นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาโดนทหารจับตัวเอาไว้ได้แล้วครับแล้วก็กำลังจะเอาเข้าไปในเครื่องลมควันด้วยเฮนรี่นี่ก็แบบเฮ้ยพระเอกมันไม่มาก็ช่างมันเหอะเธอหนีไปกับฉันดีกว่าซึ่งนางเอกเนี่ยมันก็เริ่มคิดแล้วนะแบบเฮ้ยชวนกูหนีไปแบบนี้หรือว่ามึงว่าที่เป็นมนุษย์หมาป่าแล้วเธอเนี่ยก็จำได้นะครับผมว่าไอ้บาทหลวงเนี่ยมันเคยบอกว่ามนุษย์หมาป่านั้นมันจะเข้าโบสถ์ไม่ได้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์เธอก็เลยชวนเฮนรี่เนี่ยหนีเข้าไปในโบสถ์ก่อนครับเฮนรี่เนี่ยมันก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะแต่ว่าทันทีที่พวกเขานั้นไปถึงโบสถ์พวกบาทหลวงโซโลมอนก็ดักหน้าเอาไว้แล้ว แกจะหนีไปไหนไอ้แม่มดและก่อนที่พวกเขานั้นจะจับตัวนางเอกอีกครั้งเนี่ยมนุษย์หมาป่าตัวจริงก็เผยร่างขึ้นครับทหารนี่คือไม่มีใครเอาอยู่เลยนะขนาดตัวบาทหลวงเองที่พยายามจะสู้นั้นก็ถูกกัดจนแขนขาดเลยครับแล้วมันเนี่ยก็บอกกับนางเอกนะว่าวาลารี่หนีไปอยู่กับฉันเถอะฉันจะไว้ชีวิตทุกคนแล้วนางเอกเนี่ยเธอก็ไม่อยากให้คนในหมู่บ้านเนี่ยเดือดร้อนนะเธอเนี่ยก็เลยจำใจตกลงกับมนุษย์หมาป่าตัวนั้นแต่ว่าก็กลับกันครับผมชาวบ้านกับเพื่อนๆของเธอเนี่ยกลับไม่อยากให้เธอเนี่ยไปอยู่กับหมาป่าตัวนั้นแล้วก็ไม่ยอมให้เธอไปครับบวกกับตอนนี้เนี่ยมันก็ใกล้จะเช้าพอดีนะไอ้มนุษย์หมาป่าตัวนั้นเนี่ยมันก็เลยยอมกลับไปก่อนครับและทหารของบาทหลวงเนี่ยก็คือแบบจะฆ่าบาทหลวงนะตอนนี้เพราะว่าตัวบาทหลวงเองเนี่ยก็เคยบอกใช่ไหมครับว่าใครก็ตามที่ถูกกัดในคืนวันจันทร์สีเลือดเนี่ยมันจะโดนคำสาปแล้วก็จะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าซะเองแต่พอมาถึงเวลาของตัวเองเนี่ยเขาก็แบบเฮ้ยมึงอย่าฆ่ากูนะเว้ยกูมีลูกกูมีเมียแล้วแล้วลูกเมียกูจะอยู่ยังไงซึ่งไอ้หัวหน้าทหารที่แบบบาทหลวงเคยไปฆ่าน้องของเขาเพราะว่าโดนหมาป่ากัดนะเขาเนี่ยก็คือแบบเห็นแบบนี้ก็หมดศรัทธาเลยครับฆ่าบาทหลวงทิ้งทันทีเลยตอนนั้นเนี่ยนางเอกก็แบบถามหาแต่พระเอกนะว่าแบบปีเตอร์เธออยู่ไหนเธออยู่ไหนปีเตอร์คือปีเตอร์เนี่ยทุกครั้งที่มีมนุษย์หมาป่าออกมาเขามักจะหายตัวไปตลอดเลยครับและในคืนนั้นนะครับผมนางเอกเนี่ยเธอก็ฝันนะว่าย่าของเธอนั่นแหละครับที่เป็นมนุษย์หมาป่าที่แท้จริงรุ่งเช้ามาเนี่ยเธอก็เลยเป็นห่วงย่านะว่าแบบเฮ้ยหรือว่าเมื่อคืนย่าจะถูกมนุษย์หมาป่ากัดหรือเปล่าก็เลยรีบไปดูย่าซึ่งในระหว่างที่เธอกำลังเดินทางนั้นพระเอกก็มาหานางเอกอีกครั้งครับแล้วก็ชวนเธอหนีไปอยู่ด้วยกันแต่ว่าตอนนี้นั้นนางเอกเนี่ยก็เริ่มมั่นใจสุดๆแล้วนะว่าแบบพระเอกนั่นแหละก็คือมนุษย์หมาป่าพอทุกๆครั้งที่มันออกมาเนี่ยพระเอกก็จะไม่อยู่ทุกทีเลยแถมชวนหนีไปเหมือนกับมันด้วยเธอเนี่ยก็แบบไล่พระเอกนะอย่าเข้ามานะถ้าเธอเข้ามาฉันฟันเธอแน่พระเอกเนี่ยมันก็เฮ้ยเธอเป็นอะไรของเธอเนี่ยนางเอกก็ฟันไปที่พระเอกเลยครับแต่ก็คือไม่ได้ฟันแรงอะไรนะแค่เฉือนเบาๆเฉยๆก่อนที่เธอนั้นจะหนีเข้าไปที่บ้านของย่าย่าข้างนอกมันมีมนุษย์หมาป่านะย่าอย่าออกไปนะแต่ว่าตัวของย่าเธอเองนั้นตอนนี้เนี่ยเธอก็พูดจาแปลกๆครับตลอดทั้งเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยย่าก็ดูแปลกๆมาตลอดเลยใช่ไหมวันนี้เนี่ยคือหนักกว่าเดิมครับแถมขนมปังที่ย่านั้นชอบทำให้นางเอกกินเนี่ยในตอนนี้หม้อข้าวเนี่ยก็มีแต่เนื้อเน่าอะไรก็ไม่รู้และสุดท้ายนะครับผมตัวตนที่แท้จริงของมนุษย์หมาป่าในหมู่บ้านเนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นครับแล้วมันก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะไม่ใช่พระเอกหรือว่าย่าของนางเอกครับแต่เป็นพ่อของเธอนั่นแหละที่เป็นมนุษย์หมาป่าเขาเนี่ยก็เผยนะว่าเขานั้นพยายามจะพาลูกหนีออกไปจากเมืองนี้เพื่อไปใช้ชีวิตที่ดีกว่าในเมืองกรุงแต่ว่าตอนที่เขาเนี่ยไปบอกกับลูซี่พี่สาวของนางเอกนะเขานั้นพยายามจะปลอมจดหมายเป็นเฮนรี่เพื่อหลอกให้ลูซี่เนี่ยออกมาเจอกันด้านนอกแต่ว่าพอออกมาเจอกันด้านนอกนั้นลูซี่นั้นกลับฟังเขาไม่รู้เรื่องทั้งที่คนที่มีสายเลือดหมาป่าเหมือนกันเนี่ยน่าจะฟังกันออกเขาเนี่ยก็เลยรู้ครับผมว่าไอ้ลูซี่เนี่ยไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของเขาเขาก็เลยฆ่าลูซี่ทิ้งครับย่าเองเนี่ยก็โดนเฮนรี่สงสัยนะว่าแบบเป็นมนุษย์หมาป่าหรือเปล่าเพราะว่ากลิ่นตัวของย่าเนี่ยมันเหมือนกับกลิ่นของหมาป่า มากๆแต่ว่าจริงๆแล้วย่าเนี่ยก็ไม่ใช่หรอกครับที่ย่าเธอมีกลิ่นแบบนั้นก็เพราะว่าปู่เนี่ยก็เป็นมนุษย์หมาป่าเช่นกันครับกลิ่นสาบของปู่มันก็เลยติดอยู่กับเสื้อผ้าของย่าด้วยแล้วก่อนที่เธอจะรู้ความจริงทั้งหมดนั้นพ่อก็สังหารเธอก่อนเลยครับแล้ววันนี้เนี่ยมันก็เป็นวันจันทร์สีเลือดวันสุดท้ายแล้วพ่อก็เลยขอจะกัดลูกหนึ่งครั้งครับเพื่อให้ลูกนั้นกลายเป็นมนุษย์หมาป่าเหมือนกับเขามาเหอะลูกมาเป็นแบบเดียวกับพ่อเหอะจะได้ไม่มีใครบังคับแล้วก็แกล้งเราได้อีกเราจะเหนือกว่าพวกเขาทุกคนแต่นางเอกเนี่ยเธอก็ไม่ตกลงครับถ้าพ่อเป็นปีศาจอ่ะก็แสดงว่าพระเจ้าก็ต้องมีจริงด้วยสิหนูไม่อยากเป็นแบบนั้นแล้วทันใดนั้นพระเอกก็มาช่วยนางเอกได้พอดีครับผมแต่ว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็คือสู้กับพ่อไม่ไหวหรอกนะพ่อเนี่ยเป็นมนุษย์หมาป่าส่วนเขานั้นเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาพ่อเนี่ยก็เลยกัดไปที่พระเอกหนึ่งครั้งครับก่อนที่นางเอกนั้นจะใช้มือของบาทหลวงที่เธอเก็บมาเนี่ยคือมือของบาทหลวงเนี่ยเล็บของเขาเป็นเครื่องเงินหมดเลยครับเพื่อฆ่ามนุษย์หมาป่าโดยเฉพาะเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเธอเนี่ยเก็บมาเพื่อป้องกันตัวหรือว่าจะให้ย่าของเธอแต่ว่าเธอเนี่ยก็ได้ใช้มืออันนั้นแทงเข้าไปที่ร่างของพ่อครับซึ่งพ่อที่เป็นมนุษย์หมาป่าเนี่ยมันก็คือแพ้ทางพวกเครื่องเงินอะไรพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมก็เลยเสียชีวิตทันทีครับผมหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ตัดสินใจครับว่าเขาเนี่ยจะหนีออกไปคนเดียวดีกว่าเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าแบบจะควบคุมพลังหมาป่าของตัวเองได้ไหมและก็สัญญากับนางเอกครับว่าจะกลับมาในวันที่ตัวเองนั้นสามารถควบคุมพลังได้นางเอกเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกผิดเหมือนกันนะขนาดวันที่เธอนั้นไม่ไว้ใจพระเอกแบบสุดๆพระเอกเนี่ยก็ยังไม่ทิ้งเธอไปไหนครับเธอนั้นก็เลยสัญญากับพระเอกครับว่าระหว่างที่พระเอกออกไปเนี่ยเธอจะไม่นอกใจพระเอกเด็ดขาดจะรอจนกว่าพระเอกนั้นจะกลับมาและก็จะรักพระเอกคนเดียวและเรื่องราวของ Red Riding Hood ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม และหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนใน IMDb ไปเนี่ย 5.4 คะแนนครับผมส่วนใน Rotten Tomato นั้นได้ไปเพียงแค่ 10% เท่านั้นครับโอ้โหหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าได้คะแนนน้อยพอสมควรเลยนะและในคลิปนี้นะครับหากมีข้อมูลไหนผิดพลาดเนี่ยก็ฝากคุณผู้ชมคอมเมนต์มาบอกที่ด้านล่างด้วยนะครับหากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Snowball ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ